สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือวัดนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลย ตอนแรกเห็นในภาพนะคะ พวกเราสองคนเนี่ยนึกว่าเป็นรีสอร์ทค่ะ จริงๆแล้วเป็นวัดป่าค่ะ ชื่อว่าวัดป่าคำเจริญ อยู่ใกล้ๆกับคำชะโนดนะคะ อยากให้เพื่อนๆแวะมาค่ะ ถ้าใครแวะไปคำชะโนดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า วัดนี้เนี่ยเกิดจากการสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าภายใต้แนวคิดสร้างบ้านให้เทวดา ปลูกป่าให้แผ่นดิน โดยวัดเนี่ยใช้พื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรม แล้วก็พัฒนาพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ ตอนที่เราไปนะคะมีเด็กๆว่ายน้ำอยู่ตรงสระน้ำที่เราเห็นที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ดูแล้วแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ พอเราเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะพบกับ พระ พุทธรูปนะคะ หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่นะคะ ตามที่เห็นในรูปเลยค่ะ อุโบสถเป็นไม้สวยงามมากๆเลยอย่างที่เห็นไปตอนต้นนะคะ อยู่ไม่ไกลจากคำชะโนด ถ้าใครไป Udonthani แล้วเนี่ย อยากให้แวะไปค่ะ สวยงามแล้วก็สงบมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นอุโบสถที่สวยงามมากๆ และด้านนี้นะคะก็คือภาพที่ติดอยู่บริเวณฝาผนังนะคะ เราถ่ายหลายๆมุมนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ชื่อว่าวัดป่าคำเจริญอยู่ที่จังหวัด Udonthani ใกล้ๆกับคำชะโนด นี่นะคะก็คือเราหันหน้าเข้าหาพระประธานนะคะ หันหลังให้กับบ่อน้ำนะคะ เราก็จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ มองเห็นไกลๆเห็นเด็กๆเล่นน้ำอยู่ไหมคะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือความสวยงามท่ามกลางขุนเขานะคะ วัดป่าคำเจริญ ก็เรียกได้ว่าพัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแล้วเนี่ย ก็ออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า สวัสดีค่ะ